ไปพูดคุยกับคุณกรรณ์ หทัยศรัทธานะครับนักกลยุทธ์ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ลูกค้ารายย่อยบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคุณกรรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเอกคุณออสและนักลงทุนท่านผู้ฟังครับ
ครับหลายคนบอกว่าตลาดขึ้นมาสองวันนี่คือซานต้าของตลาดหุ้นหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าเป็น ส่วนหนึ่งก็ใช่นะครับ แล้วก็หลายตัวฮะ เจอข่าวร้ายซะเยอะนะครับ กลุ่มค้าปลีกก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับ เรื่องของ ซี พี Extra แล้วก็ไทยออยล์ที่มีลงทุนเพิ่มเติมในโครงการ
ครับ
ซี เอฟ พี เป็นตัวใหญ่ครับที่กดตลาดลงมา
อื
นะครับทำให้เราคิดว่ามีแรงซื้อกลับตรงนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าหุ้นไทยที่หลุด
ม
พันสี่ร้อย ไปตรงนั้นเนี่ยถูกเกินไปนะครับเริ่มเริ่ม
ครับ
ครับ
มีแรงซื้อของฝรั่งกลับคืนมารวมถึงสถาบันด้วยครับ
อื
อืมคือมองแล้วภาพรวมว่าอ่าทั้ง
ม
สิบเฮกตาร์และ สิบอนี่คือข่าวร้ายอาจจะแบบว่าผ่านไปแล้วหรือยังครับผมเพราะว่ามองเห็นแล้วว่าวันนี้มีแรงกลับกลับซื้อเข้ามาแล้วครับ
จริงๆก็ต้องต้องรอการแถลงของของสมาคมนะครับ แต่ว่า
อืมครับ
ผมรู้สึกว่าอย่างนี้ กลุ่มค้าปลีกวันนี้ฮะคือทั้ง เงินเฟสสองเงินหมื่นเฟสสองนะครับ แล้วก็เรื่องของ Easy e-Receipt เนี่ย อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
อ๋อครับ
ที่หุ้นลงมาแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่า คำถามยังยังยังคลุมเครือ เพราะว่าการลงทุนในโครงการตรงนั้นเนี่ยย่านบางนาเนี่ยทุกอย่างที่ทุกคนทราบกันเดี๋ยวจะมีห้างใหม่นะครับของเอ็นของ The Mall Group แล้วก็มีห้างประจำอยู่แล้วมันเลยเกิดคำถามขึ้นครับว่า
ใช่ครับ อืม
มันจะคุ้มจริงหรือเปล่าเช่นเดียวกับไทยออยล์ฮะ ซี เอฟ พี โครงการเนี่ยเรามอง ไอ อาร์ อาร์ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เอ็น พี วี ของโครงการก็อาจจะติดลบ เพราะนั้นผมคิดว่ามันเป็นแรงซื้อเด้งกลับมาเพราะเพราะว่าหลังหลังจากรับรู้ข่าวร้ายตรงนี้
อืม
แต่ถ้าถามว่าต้องซื้อวันถ้าต้องซื้อตอนนี้อีกเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็น ตัวอื่นๆในกลุ่มค้าปลีกหรือกลุ่มพลังงานดีกว่านะครับ
ครับและที่บอกว่าซื้อกลุ่มค้าปลีกและกลุ่มพลังงานตัวอื่นมีตัวไหนอ่าที่คุณกันแนะนำบ้างครับ
อืมอืมอืม
ชัดเจนเลยครับค้าปลีกเรา เราชอบ CRC ครับ เพราะว่าเราจะเห็นเลยเนาะที่หุ้นไทยลงมา หลายที่ลงมาแรงๆเนี่ย CRC ค่อนข้างแข็งนะครับและได้ส้มหล่นด้วยก็คือว่า
ครับ
ถ้ากองทุนต้องขายหรือถือ ซี พี เอ็กซ์ หรือ ซี พี อ หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ต่อไม่ได้เนี่ย โฟลมันต้องเปลี่ยนเข้าค้าปลีกตัวอื่น ซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่ตัวฮะที่เป็นตัวใหญ่ ซึ่งหนึ่งในนั้นแน่นอนก็คือ
อืม
CRC หุ้นเลยแข็งกว่าปกติ
อืมครับ
เช่นเดียวกันครับไทยออยล์พอมีแรงขายไทยออยล์ลงมาเนี่ยหุ้นกลุ่มพลังงานอื่นๆก็ลงมาเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับบางจากก็มีลงทุนเหมืองโพแทช ผมว่าถ้าจังหวะเนี้ย ทุกตัวครับ ยังโดนผลกระทบจากค่าการกลั่นอยู่ว่าค่าการกลั่นอาจจะฟื้นไม่เยอะนะอ่ะค่าการกลั่นเริ่มลงแล้วแต่ถ้าค่าการกลั่นเด้งเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าท็อปกับบางจากจะเด้งน้อยกว่าเมื่อเทียบกับสตาร์
อืมอืม ครับ
เพราะว่าสตาร์ไม่มีโปรเจกต์อะไรแบบนี้ติดหลังนะครับเพราะฉะนั้นเราเราเน้นตัวอื่นฮะถ้าเป็นค้าปลีกเราเลือก
อื ม
CRC ถ้าเป็น โรงกลั่นเราเลือกสตาร์ครับ
อืมครับ
อืมครับผมเอ่อดูแล้วเรื่องของตัวมาตรการรัฐบาลมีผลช่วยไหมฮะล่าสุดก็มีเรื่องของเงินหมื่นเฟสสองแล้วก็เอ่อตัวอีตัว Easy e-Receipt อะครับ
อันนี้ผมว่าเป็น sentiment นะครับ ก็ทำให้มีแรงซื้อขึ้นมา แต่ผมว่าตลาดน่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องเฉพาะตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็
อืม
Easy e-Receipt รอบนี้เนี่ย เนื่องจาก iPhone สิบหก อะไรต่างๆ ก็ออกมาสักพักแล้ว ตอนนี้ของก็ไม่ได้ขาดตลาดแล้ว
ครับ
อาจจะ timing อาจจะนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองเป็น sentiment ทั้งหมดสำหรับมาตรการภาครัฐ
อืม
แต่อันที่เรามองบวกคือค่าแรงนะเรารู้สึกว่าค่าแรงที่ขึ้นเนี่ย ถือว่าค่อนข้างแฟร์กับทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายผู้บริโภค ฝ่ายผู้ประกอบการนะครับทำให้หุ้นไทยเนี่ยไม่ได้ลงอะไรเยอะ หุ้นที่กระทบหนักๆจากเรื่องนี้ทั้งปั๊มน้ำมันก่อสร้าง ก็ตอบรับไม่ได้แย่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าค่าแรงเนี่ย ไม่ได้เป็นลบต่อตลาด มาตรการกระตุ้นเป็น sentiment บวกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
หุ้นไทยจากนี้ก็คงจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ fund flow ที่จะเข้ามาจากกองทุนลดหย่อนต่างๆ
อืมอืมอืมครับผมเอ่อมีกลุ่มไหนต้องระวังไหมครับช่วงนี้
อืมครับ
ผมคิดว่าที่เคยเราที่ผมเคยเรียนไปนะครับ ว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ให้ระวังเนี่ย ผมรู้สึกว่าตอนนี้ราคาหุ้นโดน sell off มาแรงมากนะครับ แล้วก็อยากให้จับตาดูและ HANA ครับ หลุด ยี่สิบห้า ไปเนี่ย ตอนนี้เริ่มแข็งตรงนี้เริ่มยืนได้ วันนี้ก็กลับมายืน ยี่สิบห้า ได้ ผมรู้สึกว่า จังหวะนี้ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะต้องมีหุ้น ส่งออกที่ถ้ากลัวเงินบาทอ่อนจากการมาของทรัมป์ดอลลาร์แข็ง ดอกเบี้ยลดน้อยอะไรก็แล้วแต่ทำให้บาทอ่อนค่าเนี่ย
ครับ
มีส่งออกอิเล็กทรอนิกส์จังหวะนี้เนี่ย ไม่ไม่เสียเปรียบแล้วครับสำหรับ HANA และ เค ซี อี ถ้าให้เราเลือกให้เราเลือกทาง ซี จี เราชอบ HANA
อืมอืม
นะครับ เดลต้าซี ซี ที ยังมองเหมือนเดิมว่าเป็นการเทรดนะเป็นการเทรดนะครับ
อืม
อืมครับ ครับคุณการครับที่หุ้นอ่าเด้งขึ้นมาอย่างเนี้ยครับผม มองไปได้ไหมว่ามีการทำ Windows Dressing ในช่วงท้ายปีอะครับ
ถูกต้องนะผมคิดว่า ใช่เลยครับ แล้วก็ผมคิดว่าหลาย ๆ ตัวเนี่ยแต่ Windows Dressing รอบนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาจะเลือกเป็นเป็นรายตัว Stock Selection มากขึ้น
อืมครับ
นะครับเราจะเห็นเลยลองนะลองย้อนดูนะ วันที่หุ้นลงแรงๆเนี่ยมันจะมีบางตัวที่ลงมาพร้อมตลาด
ครับ
อ่า คิดว่ารับอยู่ก็ไม่อยู่ คิดว่าไอ้ตัวนี้คิดว่ารับ ตรงนี้น่าจะอยู่แล้วก็ไม่อยู่ แต่มันจะมีบางตัวเหมือนกันที่รับอยู่อย่าง CRC เนี่ยตัวอย่างที่ดี
อืม
IVL
อืม
ยี่สิบห้า ก็เอาอยู่ HANA ที่โดนมาแรงแล้ว ยี่สิบห้า ก็เหมือนจะเอาอยู่นะครับพวกนี้ผมอยากให้เป็น
ครับ
watch list ไว้สำหรับหุ้นในปีหน้า เพราะว่าแน่นอนนะ Windows Dressing กองทุนอะไรต่างๆ ซื้อก็ต้องซื้อ Big Name Big Cap ของแต่ละ
อื ม
sector อยู่แล้ว
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย ให้เราลองสังเกตตัวใหญ่ๆของแต่ละกลุ่มดูว่าตัวไหนแข็งที่สุดอ่าแล้วเรามาทำการบ้านเพิ่มเติม
อืม
ผมเชื่อว่า สามตัวที่ผมพูดไปราคาตรงนี้ แข็งครับ CRC สามสิบไม่หลุด IVL HANA ยืนยี่สิบห้าได้
ครับครับ
อืมครับ
เอ่อแต่ว่าในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็คือมีแค่ HANA ที่น่าสนใจส่วน เค ซี อี ดูแล้วก็ยังยังยังไงดีฮะ
ต้องต้องยอมรับอย่างนี้ครับว่า HANA เค ซี อี เนี่ยงบอีกสองไตรมาสก็คืองบไตรมาสสี่งบไตรมาสหนึ่งเนี่ย น่าจะยังไม่ดีนะแต่
อืม
เค ซี อี เนี่ยเราชอบน้อยกว่า เพราะว่า เค ซี อี เนี่ยเขาทำรถยนต์ ซึ่งรถยนต์ตรงนี้เป็นยุโรป
อ๋อ
ซึ่งผลกระทบที่เกิดจากจีนเนี่ยมันชัดเจนกว่านะครับแต่ HANA เขามีหลายธุรกิจมี
อืมอืม
พี ซี บี มี ไอ ซี มีซิลิคอนคาร์ไบด์
ครับ
ธุรกิจกระจายตัวกว่า เพราะนั้นถ้าเราต้องเลือกตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าราคาหุ้นเนี่ยโดนทำโดนทำโทษจากเรื่องของงบที่จะไม่ดีไปอีกสองไตรมาสเนี่ย
ลงมา
ถ้าต้องเลือกซื้อตัวหนึ่ง contrarian call เนี่ยเราเลือก HANA นะครับ
อื มเข้าใจแล้วฮะเอ่อคุณกันมองว่าเซ็ตบ้านเราปิดปิดสิ้นปีนี้สามสิบธันวาคม
อืม
จะถึงพันห้าไหมครับ
จะธันวาคมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสามสิบก็คือวันจันทร์หน้าฮะวันสุดท้าย จะจะจะขึ้นไปยืนเหนือพันห้าเออขึ้นยืนเหนือพันสี่ได้ไหมครับโทษทีครับ
อ๋อพันพันสี่พอพอพอคุยกันได้ครับแต่พันห้าผมว่าไม่น่าถึง
ยัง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 ผมพูดผิด
พันสี่ อ่าพันพันสี่ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีคุยกันได้ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าที่พันสี่ต่ำลงมาก็ถูกมากแหละสำหรับเซ็ตแต่ว่าก็ต้องต้องยอมรับเขาว่าฝรั่ง
อ่า
โบรกฝรั่งต่างๆเพื่อนๆในอุตสาหกรรมเนี่ย underweight หุ้นไทยเกือบหมดเลยครับ
ครับ
อืม
อื
อืม
มเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเห็นภาพการปรับตัวขึ้นไปจนถึงวันสุดท้ายที่ตลาดเปิดทำการในในในปีนี้ถูกไหมฮะ
ลุ้นครับต้องลุ้นครับพันผมให้กรอบหนึ่งสามแปดศูนย์ถึงพันสี่สองศูนย์เพราะว่า
อ่า
ตอนแรกนึกตอนแรกทุกคนก็คิดว่าพันสี่ไม่หลุดแต่พอเจอเอ่อเรื่องราวของหุ้นใหญ่สองสองตัวสองสามตัวเข้าไปเนี่ยก็เลยโดน
ทุกอย่างเลยเฟดเฟิร์ดหุ้นใหญ่
sentiment เสียนิดหนึ่งนะครับ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นพอเปิดตลาดมาศักราชปีหน้าเอ่อประเด็นเรื่องของอเมริกาจะกลายเป็นประเด็นหลักของตลาดหุ้นบ้านเราด้วยไหมครับ
อืม
แน่นอนครับผมคิดว่าครึ่งปีแรกน่าจะยังเหนื่อยอยู่สำหรับหุ้นไทยโดยเฉพาะไตรมาสแรกเนี่ยผันผวนแน่นอนหุ้นไทยคงไม่ได้ขึ้นเป็นทางในไตรมาสแรกอันนี้น่าจะเป็น
อืม อืม
สิ่งที่ทุกคนน่าจะมองเหมือนกันนะครับแต่เราคิดว่าไปปลายไตรมาสหนึ่งเนี่ย อาจจะมีการขายหุ้นอเมริกาเข้า emerging market ได้บ้าง
ครับ
ซึ่งไทยก็อาจจะได้อานิสงส์ตรงนั้นอยู่ที่ว่าจะมาเร็วหรือมาช้าแค่นั้นเองสิ่งนี้เขาเรียกว่า ทรัมป์ unwind Trump trade ก็คือ take profit จากเรื่องของทรัมป์แล้วก็มาเข้า
อืม
emerging นะครับแต่คำถามคือมันอาจจะมาปลายไตรมาสหนึ่งหรือต้นไตรมาสสองอันนี้ก็ต้องว่ากัน January effect มีไหมก็พอมีลุ้นนะครับพอมีลุ้นแต่ก็จะเป็นหลักการเดิม
อืมอืมอืม
ก็จะเข้าหุ้น Stock Selection ต้องเลือกดีๆครับแล้วก็ยังชอบสามตัวเหมือนเดิม
ครับ ครับผมอ้าวโอเคน่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนนะวันนี้ขอบคุณคุณกันมากนะครับ
อืมครับ
ครับขอบคุณครับ Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ครับ
แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ Merry Christmas ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ